เอวาเลือกเล้วเปิดตัวเขยหมื่นล้านคนนี้เหมาะสมไหมเฟนคลับว่าไง เป็นที่รู้จักกันจากซิทคอมเรื่องตลกหกฉากครับจานสำหรับเอวา ทายาทเศรษฐีเจ้าของธุรกิจยาชื่อดังอย่างซาร่าทิฟฟี่แอนตาซินและเป็นที่ฮือฮาเพราะบ้านของเอวานั้น มีความสูงเทียบเท่าตึก 13 ชั้น ล่าสุดแจ็คแปปโฮได้มาเล่นและทำคอนเมนต์ที่บ้านของเอวา โดยเอวาโพสต์ข้อความคลิปล่าสุดว่า เปิดตัวเขยของบ้านค่ะเอวาเลือกแล้วหวังว่าทุกคนจะยอมรับและรักท่านแจ็คสเปโร่ใน USA เหมือนที่เอวารักนะคะท่านแจ็คมาไกลจากดาวพลูโตดวงที่ 6743 และยังซื้อจรวด มาให้เอวาและที่บ้านแทนการนั่งรถทุกวันอีกเอวาซาบซึ้งใจมากๆ ดูเดทของเราได้ที่ YouTube ช่องแจ็คปาโฟซันฟลาวาว่าวันนี้ตอน 17:30 ท่านแจ็คฝากถามว่าคิดว่าพวกเราดูเหมาะสมกันไหมใครบอกเหมาะสมจะโอนเงินให้ 5 ล้านต่อ1คอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์ใน YouTube นะคะถ่ายโดยพี่สาวที่น่ารัก ทังโมโกโก้พี่แจ็คบอกว่าคนนี้คือน้องสาวนะคะ We just want to see you laugh and smile.